นี่คือ ไม้ฟ้าผ่า นี่ดำๆนี่ เป็นร่องรอย ของการ ถูกฟ้าผ่านี่ นี่ ดู ไปดูมาดู คล้ายๆกับ อาวุธเทพ <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็เก็บรักษาไว้ ส่วนหนึ่ง ครับกลับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ เรื่อง ไม้ฟ้าผ่านะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง ไม้ฟ้าผ่า มันอยู่ที่บุคคลนะครับอยู่ที่ความเชื่อ นะครับใครจะเชื่อกันแล้วแต่ไม่เชื่อกันแล้วแต่ แต่ผมสำหรับผมนะ ก็จะใช้เป็นเครื่องรางของขลัง ช่วยทางด้านจิตใจเวลาให้จิตใจเรามีความมั่นคง เช่น การเดินป่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปที่ไหนตอนกลางค่ำกลางคืนไปหา ปูหาปลาหาอะไรตอนกลางคืนคนเดียว คล้ายๆว่าเป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็ว่างั้น <coughs> ว่าถ้าเรามีสิ่งนี้แล้วเราจะไม่กลัวอะไรก็ประมาณนั้นเราก็คิดว่าเราเอาไอ้นี่ไปแล้วมันจะ ไม่เจออะไร จะเจอ ไม่เจอสิ่งลี้ลับอะไร คิดว่าสิ่งลี้ลับนั้น จะกลัวสิ่งนี้ สิ่งที่ผมพูดมานั่นก็คือ ไม้ฟ้าผ่า ไม้ฟ้าผ่าตัวนี้ ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆ ฝนตกฟ้าร้องแล้วฟ้ามาผ่า ใส่ไม้ แล้วมันหล่นลงมาแล้วผมไปเอาไม่ใช่นะครับ ไม้ฟ้าผ่านี่คือ เนี่ยครับบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆฟ้าใส ไม่มีเมฆไม่มีหมอกไม่มีอะไรสักอย่างฟ้าใส ปิ้งสีฟ้าเลยอยู่ดีๆก็มีสายฟ้าแล่นเปี้ยลงมา ใส่ต้นไม้ปุ๊บ ไฟไหม้ ต้นไม้นั่นเลยแล้วก็ไม้ก็ กระเด็น หักลงมา ไฟนี้ลุกท่วมหมดเลย แต่มันก็ยังเหลือ เป็นไม้ท่อนหนึ่ง แล้วทีนี้ ผมไปได้ยินคนเฒ่าคนแก่เนาะ แถวบ้านผม เขาพูดว่า ไม้ตัวนี้ไม้ฟ้าผ่าเนี่ย เดิมทีมันจะเป็น ที่อยู่ ของเทพพยดาที่ สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ ต้นนั้น มันจะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่และเก่าแก่มาก มันจะ เทพยดา เขาก็จะสิงสถิตอยู่ที่นั่น ทีนี้ เทพยดาเขาหมดบุญ แล้ว เขาจะไปจุติใหม่ เขาก็จะออกจากต้นไม้ต้นนั้นไป ตอนนี้เขาจะไม่ทิ้งวิมานหรือ วิมานที่เขาเคยอยู่เขาจะไม่ทิ้งไว้ให้ ภูตผีปีศาจหรือ ไม่ให้ใคร มาอยู่แทน เขาก็เลยใช้ สายฟ้าผ่าลงมา ใส่ต้นไม้นั้น ต้นที่เขาวิมานของเก่าของเขาเขาก็ใช้สายฟ้าฟาดลงมา ให้ไฟลุกท่วมเลย นี่เป็น แค่เรื่องเล่านะครับเป็นแค่เรื่องเล่าของ คนทางภาคเหนือนะครับ ก็ ปลำปลาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ นี่คือเรื่องเล่า ฟ้าผ่าลงมามันก็ทำให้ไฟลุกไหม้ ทีนี้เศษที่มันเหลือ จากต้นไม้จากกิ่งที่มันหักลงมา ผมก็ มี พราน ป่าคนหนึ่ง เขาอายุแก่มากแล้วเดี๋ยวนี้ เขาไปพบ เขา นั่งพักกินข้าวอยู่ดีๆนั่งพักกินข้าวอยู่ อยู่ดีๆฟ้าใส แจ๋วแหววอยู่ดีๆก็ฟ้าผ่าเปี้ยง โอ้ยตกใจ โอ้โหไฟลุกท่วมต้นประดู่ ต้นเบ้อเร่อเลยต้นประดู่ต้นนั้น อายุก็หลายร้อยปีประดู่ต้นนั้น แกก็ ไปดูแล้วแกก็ได้มาท่อนหนึ่ง ผมก็ เขาก็เอามา แล้วผมไปขอเขามา <laughs> ได้มาท่อนหนึ่ง ก็เลยเอามาทำเป็นด้ามมีด เอาไว้ เป็นมีดเดินป่า หรือว่าเอาไว้ เข้าป่า มันก็เป็นความเชื่อ มันเป็นความเชื่อของคนทางภาคเหนือนะครับ เฉพาะบางพื้นที่นะครับที่มีความเชื่อแบบนี้ เขาจะใช้ทำอะไรผม มี เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยภูตผีจะ เกรงกลัว มันจะมีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ อิทธิฤทธิ์เหรอเขาเรียก ทำให้ เวลาเรา เดินป่าทำให้ภูตผีมันกลัว ทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง เวลาเราเดินป่าเราก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง ก็ ตั้งแต่ผมโตมาผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ อยู่ดีๆแล้วไฟฟ้าผ่าใส่ต้นไม้เนี่ย ถ้าไม่เกิดลมพายุฟ้าฝนฟ้าจะไม่ผ่า นานๆที จะมีครั้งหนึ่งฟ้าผ่า ใส่ต้นไม้ มันก็เลย ค่อนข้างจะหายาก ว่างั้นนะ มันก็เลยเป็นความเชื่อ ผมก็เลยพกติดตัวไว้ ผมก็เป็นคนที่ขี้ลืมก็เลยเอามาทำด้ามมีด เอามาทำด้ามมีดไว้พกติดตัวเวลา เดินป่า ประโยชน์ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็สาระก็ ไม่รู้จะมีสาระหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องไม้ฟ้าผ่าหรืออะไรก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกว่ามันดีไงหรือว่ามันไม่ดียังไง หรือความเชื่อ แต่ละภาคอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ มีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามา คุยกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับวันนี้ ครับสวัสดีครับ